เปิดตำราทำกับข้าวต้องมากมาย กลัวแต่เธอจะมาสาย นัดเธอไว้ตั้งแต่เช้า หากจะกินกินคนเดียวก็ต้องเหงา เธอจะรู้บ้างหรือเปล่า อยากให้เธอน่ะรีบมา ทอดปลาทูชาบีดือบีดือวับทำไข่เจียวไว้ตอนรับ แกงก็เป็นไม่หนักหนา ก็คงรอรอแต่เธอให้รีบมา กินกับเธอจะดีกว่า อาจจะดีที่หัวใจ เพลงก็มีอะไรก็ดีแต่เธอยังไม่มา ปลาก็มีจะปูก็ดีแต่เธอน่ะไปไหน เพลงก็ดังจะฟังกี่ทีก็จำจนขึ้นใจ แล้วเธอไปไหนไปกับใครถึงตอนนี้ยังไม่มา
ค่ะคือจะถามว่ามากินที่ร้านเนี้ยบ่อยไหมคะ
บ่อย
แล้วอาหารส่วนมากที่กินอ่ะจะกินอะไรบ่อยที่สุด
เตี๋ยว
แล้วมีความรู้สึกยังไงต่อร้านนี้คะ
ดีครับบรรยากาศโอเคครับบรรยากาศชอบบรรยากาศครับ
แล้วเจ้าของร้านเนี่ยบริการดีไหมคะในความคิดเรา
ดีมากครับ
อ่าขอบคุณค่ะทานอาหารที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยครับบ่อยครับ
แล้วส่วนมากอาหารที่ชอบสั่งอ่ะจะสั่งอะไรเป็นพิเศษทุกครั้งที่มา
ก็ ยำหมูยอ
แล้วก็ความรู้สึกต่อร้านเนี้ยมีความรู้สึกยังไงคะ
แบบว่าบรรยากาศคุ้นเคยบรรยากาศดี
แสดงว่ามาบ่อยใช่ไหมคะ แล้วมีความรู้สึกว่าชอบในร้านเนี้ยชอบอะไรที่สุด
อาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศ
ค่ะแล้วรู้สึกว่า